สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel อีกไม่กี่วันเกม The First Berserker Khazan จะวางขายแล้ว ตอนนี้มี demo ให้ลองเล่นฟรีใน Steam นะครับ ผมได้ลองเล่นจนจบ demo แล้ว จะมาสรุปให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นขอขอบคุณ Super Thanks จากคุณร็อบเวสเนอร์ 14 ที่ช่วยสนับสนุนช่องนะครับ เกมนี้เป็นการต่อสู้แนว soullike ภาพการ์ตูน cel shade แต่ว่ารุนแรง น้องๆ หนูๆ ควรข้ามไปก่อนนะครับ ในช่วงปีที่ 89 ของจักรวรรดิเพลลอส พระราชาได้ส่งสองขุนพล คือ Khazan และออสมาไปจัดการกองทัพอสุรกาย แม้ว่าเราจะกำจัดกองทัพอสูรได้หมดสิ้น แต่เกิดเหตุการณ์บางอย่างที่วิญญาณลึกลับได้เข้าสิงร่างของเรา ต่อมาพระราชาตัดสินโทษว่า Khazan เป็นกบฏ จึงถูกทำให้พิการและเนรเทศออกนอกอาณาจักร ในขณะที่กองคาราวานเคลื่อนย้ายนักโทษ Khazan ผ่านภูเขาสูง วิญญาณเบรดแฟนทอมกล่าวว่าพวกมันต้องการร่างเนื้อของเราเพื่อทำภารกิจสำคัญ จากนั้นก็เกิดหิมะถล่มลงมาทำให้ทหารตายหมดและคอกขังเสียหาย เราจึงหนีออกมาได้ เบรดแฟนทอมบอกให้เรายอมยกร่างให้พวกมัน แลกกับการสมานแผลทำให้ร่างกายที่พิการนี้ขยับได้อีกครั้ง Khazan ได้หยิบอาวุธจากกองซากศพของทหารขึ้นมาเพื่อต่อสู้ทวงคืนศักดิ์ศรี และตามหาออสมาสหายร่วมรบที่ถูกจับไปในฐานะกบฏเช่นกัน ในช่วงนี้ตัวเกมจะสอนวิธีบังคับและการต่อสู้เบื้องต้น การโจมตีมี 2 ปุ่ม คือปุ่มโจมตีเร็วแต่ว่าเบา กับปุ่มโจมตีแรงแต่ว่าช้า ซึ่งปุ่มโจมตีแรงนี้สามารถกดค้างเพื่อชาร์จพลังได้ด้วย การป้องกันมี 3 วิธี คือตั้งการ์ด parry และพุ่งหลบ หากกด LB ค้างไว้จะเป็นการตั้งการ์ดรับการโจมตีโดยไม่เสียเลือด แต่จะเสีย stamina แทน หากตั้งการ์ดถูกจังหวะจะเป็นการ parry เรียกว่า Blink Guard ทำให้เราเสีย stamina น้อยลง ส่วนศัตรูจะเสีย stamina มากขึ้น หากค่านี้ลดมากๆ ศัตรูจะเหนื่อยจนโจมตีไม่ได้ เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูในช่วงเวลานี้ ศัตรูก็จะติด stun ขึ้นเครื่องหมายวงกลม ให้เราใช้ท่ากระซวกที่แรงมากๆ เรียกว่า Brutal Attack การพุ่งหลบจะใช้ stamina ข้อดีคือเราสามารถโจมตีสวนกลับได้ไวกว่าการตั้งการ์ด แต่ถ้ากดพุ่งเร็วไปหรือว่าช้าไป เราก็โดนศัตรูตีเต็มๆเลยนะ ถ้ากดถูกจังหวะจะเรียกว่า Blink Dodge จะเห็นเป็นเงาสีขาว ในช่วงเวลานี้เราจะโจมตีแรงขึ้น ข้อดีของเกมนี้คือไม่บังคับว่าเราต้อง parry แม่น หรือว่าพุ่งหลบ Blink Dodge ให้ได้เท่านั้น ใครชอบ Play Safe แบบผมก็ตั้งการ์ด ใครเล่นเก่งหรือว่าชอบเสี่ยงก็ parry พุ่งหลบ ซึ่งพอเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้แต้ม skill ไว้อัพความสามารถเหล่านี้ ให้เข้ากับแนวการเล่นของเราได้ถนัดมากขึ้น อย่างผมเล่นเกม action ไม่เก่ง ผมก็อัพทักษะว่าเมื่อตั้งการ์ดแล้วเราจะเสีย stamina น้อยลง หรือตั้งการ์ดแล้วมีท่าสวนกลับได้เร็ว ใคร parry แม่นๆ ก็อัพท่า combo เมื่อ parry หรือว่าพุ่งหลบได้ก็โจมตีท่าพิเศษต่อได้เลย อันนี้เป็น gameplay ตอนสู้กับเยติยักษ์บนภูเขาหิมะ เป็นบอสของด่านแรก อัดอยู่หลายรอบมากครับกว่าจะ parry ได้ขนาดนี้ เมื่อเรากำจัดเยติได้เราก็หมดสติไป โชคดีที่ชนเผ่าบันตุที่อาศัยบนภูเขานี้มาช่วยเราไว้ เมื่อฟื้นได้สติ เราได้เจอกับคุณยาย shaman ชื่อควีมัก เธอบอกว่าในตัวเราตอนนี้มีวิญญาณร้ายสิงอยู่ ถ้าอยากกำจัดต้องผ่าน 3 บททดสอบบนยอดเขา นี่คือด่านที่ 2 ของเกม ที่เส้นทางค่อนข้างวกวน มีหลายทางแยกและดูคล้ายๆกันไปหมดเลยครับ ตอนนี้เราได้ระบบ Skill Tree ซึ่งใช้พัฒนาทักษะความสามารถต่างๆ เพิ่ม damage ท่าโจมตี หรือว่าอัพท่า combo ใหม่ และได้อาวุธใหม่ Javelin ใช้ปาโจมตีจากระยะไกล โดยกด LT ค้างไว้ แล้วกด RT เพื่อชาร์จพลัง เมื่อเราปล่อยปุ่ม RT ก็จะปาหอกออกไป ถ้าเล็งไปที่ส่วนหัวของศัตรูก็จะรุนแรงขึ้นอีกเท่าตัว การปาหอก1ครั้งจะใช้ค่าสปิริต1แต้ม ซึ่งเราจะได้สปิริตจากการต่อสู้ สะสมได้เรื่อยๆได้ 5 อัน ที่แสดงอยู่ด้านล่างของจอ บนยอดเขาสตอมพาสมีด่านทดสอบ 3 ด่านตามที่คุณยายควีมักบอก ที่นี่เราจะได้อาวุธใหม่เป็นดาบยักษ์และหอกยาว ทีนี้เราก็มีอาวุธ 3 แบบให้เลือกใช้ จากที่ผมเล่นมาสรุปจุดเด่นจุดด้อยได้คร่าวๆตามนี้ครับ ดาบใหญ่ damage รุนแรงมาก ระยะโจมตีไกล แต่ว่าโจมตีช้า ต้องอาศัยท่าพิเศษ เช่น parry แล้วสวนกลับ เป็นอาวุธที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ก็อาจจะวิเคราะห์ได้ไม่ลึกมาก ดาบคู่เป็นอาวุธที่เราได้ตั้งแต่ต้นเกม มีความสมดุล ความเร็วโจมตีปานกลาง damage ค่อนข้างรุนแรง แต่ว่าระยะโจมตีสั้น สั้นนี่คือสั้นมากอะครับ จะฟันทีต้องเดินเข้าไปชิดศัตรูเลย ส่วนหอกยาว damage น้อยแต่ว่าตีไว ระยะโจมตีค่อนข้างไกล จุดด้อยก็คือตีเบา ต้องเข้าใจ combo ว่ากดท่าไหนแล้วต่อด้วยปุ่มไหนถึงจะโจมตีได้ต่อเนื่องและรุนแรง ซึ่งจะช่วยลด stamina ให้ศัตรูเหนื่อยได้เร็ว gameplay ก็จะคล้ายๆเกม Nioh เลยครับ รวดเร็ว มี combo อาวุธแต่ละชนิดมีความสามารถและท่าไม้ตายแตกต่างกัน ซึ่งท่าไม้ตายพวกนี้จะใช้สปิริตเช่นเดียวกับการปาหอก อันนี้คือท่า Phantom Heat Wave ควงอาวุธเป็นการ parry นาน 1 วินาที และท่าไม้ตาย Spiral Thrust แทงตรงอย่างรุนแรง จะใช้สปิริต 2 อันเพิ่ม damage ขึ้นอีก อาวุธและชุดเกราะจะเป็นเซตไอเทม ถ้าใส่ครบจะได้โบนัส เราสามารถ craft อุปกรณ์และยาเพิ่ม status ได้ด้วย แต่ใน demo นี้ยังไม่มีวิธี craft เดาว่าคงต้องไปด่านถัดไปครับ ทุกครั้งที่เรากำจัดศัตรูจะได้Lacrima เอาไว้ใช้อัพ status ตามสไตล์เกมแนว Souls-like Vitality จะเพิ่ม HP Endurance เพิ่ม Stamina Strength เพิ่มการแบกน้ำหนักและลดการเสีย Stamina Willpower เพิ่มพลังโจมตี Proficiency เพิ่ม Stamina Damage ทำให้ศัตรูเสีย Stamina มากขึ้น ใน demo นี้มีบอสแค่ 2 ตัว แต่ก็ออกแบบมาได้ดีครับ ท่าหลากหลายประมาทไม่ได้เลย แม้ว่าท่าของบอสจะดูโกง แต่ถ้าเราหลบเป็นจะเห็นว่าบอสเองก็มีช่องโหว่จึงเป็น boss fight ที่ท้าทายดี ตื่นเต้นทุกครั้งแม้ว่าจะฟาร์มเลเวลมาเยอะ ก็ใช่ว่าจะชนะได้ง่าย ๆ ที่ชอบมากเลยคือการสู้บอส เราก็ได้ Lacrima แม้ว่าเราจะแพ้ก็ตาม จึงไม่รู้สึกเสียดายเวลา ไปไปมากลายเป็นว่าบอสนี่คือที่ฟาร์มเลเวลเลยครับ ขึ้นไวกว่าการวิ่งตีลูกน้องทั้งฉากแล้วกลับมาจุด save อีก ในส่วน Performance เกมนี้ทำได้ดีมาก frame rate ลื่น ไม่กินสเปค คอมผมไม่แรงก็ยังเล่นได้นะ อันนี้เลือกกราฟิก preset ต่ำสุด เล่นลื่นมาก ภาพก็สวยทีเดียว จะกระตุกเฉพาะตอนที่ Movie Cutscene เท่านั้น จากที่เล่น demo มาเกมสนุกมากครับ ภาพสวย ระบบต่อสู้ตื่นเต้นดี ระบบ skill เอื้อให้เราปรับแต่งลูกเล่นต่างๆ ให้เหมาะกับแนวของเรา ไม่บังคับ parry แต่ถ้าอยากท้าทายก็มี parry ให้เลือกอัพ 2 แบบ อันที่ยากจะเป็นการ reflection ที่จังหวะต้องเป๊ะสุดๆ แต่สะท้อนได้ทุกอย่างและศัตรูจะชะงักทันที จุดด้อยคือมีอาวุธน้อย มีแค่ 3 ประเภทเท่านั้น ทั้งที่ใน movie ตอนต้นเรื่องมีภาพอาวุธหลายอย่าง ทั้งขวานใหญ่ ค้อนยักษ์ กรงเล็บ ดาบสองปลาย ไม่แน่ใจว่าจะมีเพิ่มมาในอนาคตไหม และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือเลเวล skill จะถูกจำกัดตามเนื้อเรื่องครับ อย่างที่เห็นใน demo จะล็อกอยู่ที่เลเวล 12 เท่านั้น อันนี้คงไม่ถูกใจสายฟาร์มเท่าไหร่ แต่คิดว่า skill ที่เลเวลสูงๆก็คงจะแรงมาก ถ้าเราขยันฟาร์มจนใช้ได้ตั้งแต่ด่านแรกๆ เกมก็คงไม่ท้าทายละมั้ง โดยรวมจากที่เล่น demo ผมให้ 8.5 เต็ม 10 ครับ ถ้าเกมเต็มสนุกเดี๋ยวมารีวิวใหม่อีกที เกม The First Berserker Khazan จะวางขายวันที่ 27 มีนาคมนี้แล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ